สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน
โรงเรียนต้องเข้าบ้าน
Phoom GM
คุณครูใจดีทุกคน
นะครับ นะฮะ Phoom GM นะฮะ
แต่ทุกคนชอบมา
ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ น้องผมนะฮะ นะฮะ ยูฮู ยูฮู ยูฮู
คุณครูใจดี
ดู น้องเขาน้องเขา
เด็กเด็ก
เฮ้ยน้องวางสายปะเนี่ย
ทุกคน ชอบมา ที่หลังนี่ไงซื้อ
ชอบมาหนึ่งเลย
ให้ยายดู ไปบอกว่าเต้นหน่อยกระดึกกระดึกให้ยายดู ให้ยายดูยายยังไม่ได้กระดึกตร้งโน้นน่ะตรงโน้นน่ะกระดึกกระดึกที่หนูเต้นที่สวนโรงเรียนทำไมนะ
วู้ฮู โอ้
พ่อป๋าชอบมาโรงเรียน กระดึกกระดึกกระดึกดิร้องด้วยดิ ร้องด้วยดิ
น้องเขานี่แบบ
เต้นดีๆเต้นเหมือนที่ครูอ่ะ
ตั้งใจโทรในกลุ่มกันแล้วพอเขามาทีนี้เขา
ฟังแต่
ไม่ได้เลย
นึกก็ต้องไปวันใดไม่อ่อน
เดี๋ยวไปบอกน้องเขาแป๊บ
กัดกินกินแล้วก็นอนและเจ้านอนแล้วก็จะหูตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
เต้นที่โรงเรียนทำไมกระดึก
ยังได้ยังออกมาจากไข่เจ้าน้องตัวใหญ่อยู่ไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป ไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินแล้วก็นอนและเจ้านอนและพี่ใหญ่หูตัว
แป๊บนะฮะ
5 ขวบสวยจังเลย5
อะไร
ขวบแล้ว ยาก
เล่นขาไปก่อนกัดแก้มก็เปียแปะใจ
มา ตอนคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ เร็วเลยมาแนะนำตัวเร็วๆ
ไปไป
มาแนะนำตัวมาแนะนำตัว แป๊บแป๊บแป๊บค้างค้าง มาละมาละ เร็วมาแนะนำตัวโอ้โห ยูฮูโอ้โหยูฮูยูฮู เย้ยูฮูยูฮู ก็จะมาเล่นใหม่ครับกันนะฮะ ไปติดตาม channel ของคนที่ชื่อไทยด้วยนะฮะไทยนะฮะไทยตับไทยนะฮะ พี channel อะไรของเขานี่แหละพี channel มั้ง เอาใครตีใครตีดูดูดูใครตี ใครตี จะต้องวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไปวิ่งหนี โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลิกตีเลิกตี เลิกตีเลิกตี เซิร์ฟอะไรกันเซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟอะไรวะเรียนมั้ง น่าจะเรียน หม้อปรุงยาหม้อปรุงยา อุ้ย ใครตีใครตีเฮ้ยนี่หาเรื่องเว้ย เฮ้ยหาเรื่องเว้ย มาตีเฉยเลย แต่ว่าใครตีวะ อ้าว ให้คุมหญ้าแห้ง อ่ะของฝากจากพี่ นี่นี่นี่ไอโอ๊ตคุงนี่ โอ๊ตคุงโอ๊ตคุง โอ้ย ว่าใครเข้าใครเข้าเนี่ย น้องน้องน้องมาช่วยพี่หน่อยน้อง พี่โดนแกล้งน้องตีมันดิน้องตีมันเลยตีไอ้ คนที่มันถือดาบมาตีมัน นี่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 มันบอกว่าอย่าทำแอดไว้มันอยากตายมากเลยนะ อยากตายเหรออยากตายอยากตายอยากตายจัดให้ โอ้ยอยากพี่ขอโทษโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยสนุกจริงเลย เราเซิร์ฟเต็มยังวะ เออเต็มแล้วเต็มแล้ว <laughs> มาช้า โอ้ยผมอัดเลยนะ วางสายหรือไงวะเนี่ย
คือมันให้กินกับแม่นี่คุณก็กินอ่ะถ้าเป็นนั่นก็คือร้อยอ้วนออกมาร้อยอ้วนอย่างเดียวเลย เราไม่ได้จะมาให้
เยอะ
ที่อะไร
โอ้โหกูคุยอยู่คนเดียว
ซื้อของให้หมา คน
อย่าไปบอกก่อน
ยาอาบ
ว่าน้องวางไหม
เม็ดบ้างให้พ่อมันจะได้ไม่ต้องอะไร เวลาไม่มีให้อาหารเม็ดไป หนูต้องซื้อกระสอบใหญ่ ก็ซื้อของ
เมื่อกี้ไหมเมื่อกี้ไหม
หาเม็ดนะ ของไอ้กินก็ต่างหาก2-3 โล ไอ้พวกนี้ยกไปเลย500 ยาอาบน้ำขวดใหญ่เลย ยามันหมดสักพันหนึ่งแค่นั้น
ดีมีใครรับไหม
นี่หาใคร หาใคร แม่
รับ
ใคร
เลย
เท้าไอ้จุ๊บ ใช่
ฮะ เออเออรับรับ ดีดี จัดคลิปมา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 จะเปิดตัวด้วยกันมามา เปิดตัวคนดังสักแป๊บ น้องลองปิดเสียงไอ้นี่ดิ ปิดเสียงไมค์ค่ะปิดเสียงเกมอ่ะปิดได้ปะ ปิดเสียงเกมอ่ะ
โตแต่
ลองกดไม่มีดิ
ได้ทำได้น้อยไปแล้ว
โอเค
แม่
เนาะ กดไม่มีเพื่อสวยเพื่อ
แล้วอยากไปบ้าน
เฮ้ยตีไหมเนี่ย น้องน้องอยู่ไหน
สารแม่ดู
น้องอยู่ไหนเนี่ย
สารแม่ดูแบบแม่
ทำไมนี่มันก็มาตีจังวะเนี่ย ตามใบเลยพี่เอา ตีผมยังไงเอาตีผม ตีผมยังไงเอาตีตี เริ่มยัง เร็ว เร็วเร็วเร็วเนี่ย วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ วู้ นี่ก็คือน้องชายผม เฮ้ย
ไปแล้ว
นี่ซีเฮด เฮ้ยมาได้ไง
2,000แรกมันร้อยสอง
เอาไทย นี่มาเว้ย
ร้อย 200 พัน 300
นี่เขาแจมเว้ย
พี่สาวใคร
ถูกก็ขุดกาก็จริง
เอาไอ้โจเหรอ
นี่
จ้ะ
มา มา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 
เออ
เอ้ยเปล่าหมายถึงเปล่า
มันเร็วแล้วก็ อย่างน้อยๆตัวมันจะไม่ได้เราไม่ทันจะได้อะไรอย่างน้อย
นี่คุยกันในโทรศัพท์คุยไม่รู้เรื่องเลยตั้งแต่วันเนี้ย มันต้องมาพิมพ์ให้ยุ่งยากทำไมฮะ ถ้าคุยในเฟซได้มันจะไม่แหลกขนาดนี้นะ
ไปรอบนี้แน่ ไปหลังมาแต่รอบ อยู่แล้วไปทางน้ำมันรถไปนะ เสียเวลา
โอ้ โอ้ ไม่มีสาระ คลิปนี้ไม่มีสาระแน่นอน น่าจะรู้
ข้าวมันดี ข้าวสวยอยู่กัน
เฮ้ยมาถ่ายรูปกันนะเฮ้ยมาถ่ายรูปกันนะ
แต่คนเราถ้ามีเงินนะไม่ไปแล้ว ไปทำไม
โคตร ไรไม่เล่นไฟว่ามึงอยากจะตายหรือเปล่านะ
แล้วก็
นี่วางละ
ยายดู
จ้า
ไอ้กันเนี่ย
โตแล้วโต
เอา ทำไม multiplayer
พี่ก็ชวนหนูไปนะ
มันถ่ายไว้เราถ่ายมากเลยเฮ้ย
โต พวกมันนะ เงินระดับ 5,000 7,000 เนี่ย เล่นลำบาก มัน หมื่นยังมันเล่นยากเลย
ตามดีฮะยินดีต้อนรับ
ไม่เยอะ
ถ่ายรูปไว้
มันเล่นมันไม่เป็นไง
ถ่ายรูปไว้ถ่ายบ้างถ่ายบ้าง นี่มันถ่าย เราถ่ายมั่ง มาดิ มันคิดว่ามันถ่ายเป็นคนเดียวเหรอ
ผมก็จะถ่ายรูปก็ไม่ยากเลยไม่ขนาด ใส่ยาได้แต่ไม่รีบเดินไป ใส่
เค เค อีกรูป นี่ มาถ่าย
อะไร
แบบ
อย่าเปิดประตูนะเดี๋ยวไอ้โจมันไปกัดคนอื่นนะ
น้อง
เด็กน้อยนะเออเนี่ยเขาขี่จักรยานนะไอ้ตูนเกลียดอะเด็ก มันไปแย่มัน
นี่อีกรูปอีกรูปอีกรูป
ที่โดนใหญ่แล้ว
อีกรูปอีกรูป
อย่างพวกเราไม่เป็นไรนะ หัวติ๊กหัวปัก แค่อะไรไม่รู้ ต้องเป็นเด็กแค่นี้ มันอะไรที่อะไร เออ
อู้
ไอ้ เออกูไม่เด็กลูก ไม่เด็กอ่ะ นะเด็ก กูบอกขายกูไม่เคยได้ขึ้นบ้าน แล้วมันบอกไอ้โจยจุ๊บมึงอยู่กันให้สบายไอ้เหี้ย แต่มันไม่ได้ขึ้นตัวเดียวนะ มึงไม่ต้องขึ้นหรอกไอ้จุ๊บมึงกลัวบ้านมึงที่กินมึงพอแล้ว หมาที่มึงต้องอยู่มึงจะชนตายห่า หลบซ้ายหลบขวา อยู่รอดไปวันๆได้ละ มึงอยู่ในบริเวณบ้านไม่ขึ้นหรอก อยู่วันเดี๋ยวกลับบ้านมา
นี่ไทยกับแอดสองคน อย่างหล่อ
ยาย
นี่ อย่างหล่อ อย่างหล่อ
อาบน้ำ
สวัสดีค่ะตู้ไว้แล้ว
ยาแล้วก็ล้างยา
ช่างมีใจมาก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 
ไม่ได้ โอ้ ถ้าเป็นได้หมื่นก็ต้องประคองเลยตรงที่ต้องก็เลยได้แค่30,000ใช่ไหม 20,000 7,000ไอ้ทำเนี่ยก็ได้หมื่น 15,000 ตัวละหมื่น7,000ที่แสน ตัง
นี่คือการแกล้งแฟนในเซิร์ฟนะฮะ โอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี โย่ โย่ดีติดเรียนเรียนเรียน
แต่คือบอก
เนียนเนียน
มันร้อนๆเรื่องไม่ไป
ทำตัวเนียนๆไว้ปลอดภัย
เหมือนก็
เฮ้ยสวัสดีสวัสดี โย่
กลับไปเอาไปแล้วกลับไป
อย่างเนียนนะอย่างเนียน
ของที่
ดี
ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อะไรไปตามได้แล้วเอา เอา งงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นงงงงงตรงนี้ แอบตักวะแอบตักกันจิ๊บ
พ่อระวัง
ไม่รู้เว้ย
ตอนอย่างรอการให้กำลังจะ
ใครให้ทับกูเสร็จกูแล้ว
เปิดบ้าน แม่ไม่ต้องเปิด ล้างใส่ถ้วยไว้แค่นั้นเดี๋ยวค่อยข้าว
นี่
กินได้
ไปแกล้งชาวบ้าน มึงแดกแน่มึง โอ้ น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วม
แล้วลูกเองไปไหน
โอ้ยน้ำท่วม
รับเรื่องอะไร
น้ำท่วม น้ำท่วม
เขาไม่ได้อยู่บ้าน
นี่ วายเอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรมึงเนี่ย นี่ มาตีกูทำไม ใครไปทำอะไรมึง
ไอ้ข้าวหอมไปไหน ไปคุยข้าว
โอ้ย เอา งงเนี่ยงงก็ดิงงก็ดิ งงงงงง รู้จักไหมสึนามิท่วมบ้านอะฮะ สึนามิท่วมบ้านออกมาดิมาดิมาดิมึงกล้ามึงมาดิมึงกล้ามาดิ มึงกล้ามาดิโอ้ย โอ้ย
อะไรไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไม่เป็นไร
หนูโดนฆ่า นี่
ไม่ได้แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวหมูย่างมาให้เขากินแล้ว
นี่ นี่เก็บของไว้
อยาก อะไรนะ
มาดิมาดิมาดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  กับดัก นี่กับดัก งงงงโอ้ย อย่าเอ้ย ฆ่ากูทำไม
ภูมิจะกินข้าวว่าตาข้าวแล้ว ภูมิกินไหมเอาไหมนะ ข้าวมันมีเหรอ
มีไหม
ไม่มี ข้าวมีที่ไหนอ่ะ
แกคนเดิม
ใส่น้ำให้มากกว่าทุกวันหน่อยจ้ะ
วันนี้ผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับถ้ามีอะไรจะมาแจ้งเตือนให้ทุกคนได้รับฟังนะฮะ